สวัสดีครับ อยู่กับเสือพาไปนะฮะ
จะไม่ให้บ่นได้ไง
เราก็เดินทางมา
มันไปทางไหนนี่ ตรงไปบ่
ถึงตัวเมืองนะครับ ของจังหวัดบึงกาฬแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้ย
ตรงไปอีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ไฟแดง
อ่าไฟแดงเหรอ
โอ้ยตกไปตกไปอยู่
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่พี่เสือมา
เฮ้ย
อืม
จังหวัดบึงกาฬในเขตตัวเมืองเนาะ
โอ้ ย
มา
เมื่อก่อนเรามาถึงอำเภอโซ่พิสัยนะครับ
อืม
มาถึงบ้านแม่คำน้อยเนาะนะครับ
โอ
อืม้
แต่ตอนนี้ มาถึงเขตเมืองนะขวามือก็จะเป็นห้างแมคโครนะครับ
อืม
<coughs> ข้างหน้าก็จะเป็นห้างโลตัส
เราเราหลงกี่ครั้ง
อันนี้จะเป็น
เขาทำถนนนี่หนูหนู
เป็นจังหวัด
ดูทะดูดูดูไอ้นี่ให้หน่อยนะนี่
ที่เจริญมาก
เออตรงไปก่อนเป็นจังหวัดที่ มีถนน สี่เลนคุณผู้ชม เหลือเชื่อมากนะฮะ
ที่ ดี ดีกว่าสกลอีก
สุรินทร์ไม่มีถนนใหญ่ขนาดนี้อยู่ในเขตเมืองนะ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเราต้องเข้าไปเรียนนู้นใช่ไหม
อ่าทะเลสาบสุรินทร์เนี่ยถนนกลางจังหวัดเนี่ยจะแค่สองเลน อันนี้สี่เลนอ่ะ
แล้วเราต้องออกทางอันนี้ไหมเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวา
บอกผู้ก่อนเสือยันมันหลงที่
ออกไปทางนี้เนาะ
ออกเลยออกเลย
อืม
ถือว่า
อันนี้คืออะไรตัวจังหวัดเขาบอก
เออตื่นตาตื่นใจมาก
มี
เลี้ยว
โอ้
รถไหม
ขวา
จังหวัด
ไม่มีรถเนาะ
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
เป็นจังหวัดที่ เกิดใหม่แต่ว่า
แต่ความเจริญ
เออคือแบบเซอร์ไพรส์มากนะคุณผู้ชมนะ
เจริญ แล้วก็ถนนก็สวย้
โอ ใหญ่โตมโหฬารมาก มันเหมือนกับโคราชเลยนะ
ใช่
เลี้ยวซ้าย
นี่ป่ะ
อืม
เลี้ยวไหน
อ่ะ วงเวียน
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นไปเลย
มันก็ขึ้นแล้ววะ
อืม
มาถึงแล้วร้านห้องห้อง เนื่องจากว่าในระบบ ของสิริยังไม่มีการแก้ไขที่อยู่ร้านใหม่
อืม เสือ
มันก็พาไปที่อยู่เดิมนะฮะคุณผู้ชม
อืม
เราเลยโทรหาทางเจ้าของร้านนะเขาย้ายมาแล้ว
มาเอาหลายเครื่องหลายอันใส่มันวาง เอายาเอา
อ่ะ ของย่า
มาไงลูก
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวถือให้หน่อย
ฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจนะใจลูกเอ้ย
ใจเย็นวัยรุ่น <laughs> ป๊อดอาหาร
มีทุกอย่าง
ของใช้น้องหมาอาหารครบทุกอย่าง ครบวงจรเลยอ่ะ มีทุกอย่างเกี่ยวกับสัตว์เลยเนาะ
ไปไหน ไปเข้าไปดู ทำอะไรบอกเพื่อนด้วย
อืม
ป้าให้ทำอะไรบ้าง
ตัดขน
ตัดสั้นเลย
เออ ตัดสั้นเลยแล้วเดี๋ยวมันก็ยาว
ตัดขนตัดสั้นเลยเด้อเพราะมันเป็นเห็บเห็บกัดมันเยอะมากเลยหน้านะกัดทุกวันเห็บจ้า
อืม
บ่ได้เอายาให้กินบอก
อย่างเอายาเห็บมาให้เพิ่นกินมันจะได้อยู่บ่อยู่ร้านนี่บ่คะ
อันนี้อาบตัดสั้นเลยนะคะ
จ้าค่ะตัดสั้น
จ้า โทรมาเนาะ
ตัดเล็บด้วย
นิ่งแล้ว
เสียงเพิ่นห้องมาแต่หนาร้านคุณ
<laughs> จะ
จ้าเป็ด
เ
เพิ่นเคยมาเพิ่
เอาแล้วเงินเฮา
อ
นมาฮอดเพิ่นกระโดดเข้าโลด
อ่ะป้าให้ซื้ออะไรนะ แป้งแล้วก็อะไรบ้าง
มันจะไม่ได้อยากเห็บอยู่ได้อยากเห็บอยู่นะ
ถ้าถ้าถ้ายาเฮ็ดมัดนะกินเทื่อเดียวอยู่ได้สาม
ดูสองตัวเนี้ย น่ารักนะ ปอมปอม
อยู่ แม่นหายเกลี้ยงตามวันค่ะบ่มีมาเกาะเกิดเลย
บอกไม่เคยรู้
อ่าถ้ารุ่นน้องรุ่น
ราคาจังใดแบบใด
ราคาแบบเลย
ถามเพิ่นเบิ่ง
บ่ฮอดสี่สิบโลดอกเนาะยี่สิบถึงสามสิบกิโลประมาณยี่สิบกิโลสามสิบกิโล
ทำไมมันไม่เห่าอ่ะ
ประมาณนี้ล่ะมันไม่ได้ไม่มีเห่าด้วยกระดอดอก
ไม่ไม่ห่าวครับอันนี้เด้เพิ่นฮู้เด้
อันนี้เก้าร้อยสามสิบ
เหรอ
ใช่
ห้าบาทอันนี้กินแล้ว
เออนิ่งมากเลยอ่ะ
มันจะมีถ่ายพยาธิเห็บหมัดแล้วก็ช่วยเรื่อง
ไม่แต่ทุกตัวไม่มีใครเห่าเลย แต่ละตัวก็นิ่งหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาเอาโทรศัพท์มาถามเจ้าของคนก่อนเด้อ
สามเดือน จ้า
โทรศัพท์ในรถบ่
นอนละบัดนี้
เอาตัวตัวโทรศัพท์ตัว
โทรหาป้าบ่
นอน
เออโทรหาป้า
เอ้า
แล้วป้าคุยกับเจ้าของ
ยาย
ทำไม
ร้าน
เต็ม
นิ่งขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยดูดูเจอ
ฮะ
จะแพ้อยู่เลยนะนะ
อ้าว ลืมเห็น
นั่นไงนั่นไงอยู่ข้างในน่ะ
ลืมเห็นอะไรนะ
กำลังอาบอยู่นั่นไงกำลังตัด
อันนั้นน้องไซน้องไซเอามาถ่ายค่ะ
เออ ใส่
อ๋อ เป็นพันธุ์ไซถ่ายเกลี้ยงเหมือนกัน
ไถ่เกี้ยงไถ่เกี้ยงรักษาเห็บหมัด
เออ
อืมไอ้ายดูแมว ดูแมว ดูแมว
อายะ
อ๋อ นิ่งมากเลยน้องแมวอ่ะ
นั่งนิ่งเลยน้องแมว
โอ
นัดสิบโม้งมาถึงกี่โมงตอนเนี้ยสิบเอ็ดโมงปะ
น่ารักจังเลยดูดิ
ค่ารอ
รอรอปลายางอยู่ค่ะ
พันธุ์อะไรอ่ะ
รออย่าง
อันนี้เขาเรียกแมวพันธุ์
เรียนต้องลงไปข้างล่าง
ป้าคุยคุยเจ้าของร้านเขาเด้อ
อันนี้เขาเรียกแมวพันธุ์อะไรอ่ะ
ไซบีเรียน
โอ
แมว
อันอันและอันนี้นะอย่า
้น่ารักจัง
เปอร์เซีย
ห้ามัดห้ามินห้าพยาธิพร้อม
เปอร์เซีย
นี่เอาน้ำนี่เอาน้ำให้กิน
อ่ะ คุยแล้วจ้า
สวัสดีค่ะจ้าอันเจจี้จ้าอันของน้องนั่นอ้อมเลยแนะนำว่าคันเพิ่นมีเห็บหมัดจังซี่เนาะก็เอายาเห็บหมัดมันเป็นของอันบาเวโตบาเวโตคือน้องกินมันจะอยู่ได้สามเดือนจ้ะแล้วก็เห็บหมัดนี่หายเกลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีเลยตามตัวมันจะช่วยเรื่องเห็บหมัดพยาธิแล้วก็ผิวหนัง
เลย อ่ากินน้ำมาเที่ยวนะวันเนี้ย
ป๊าบชุดหมาทำไมมันน่ารักขนาดนี้ ว้าว สีเหลือง เออป๊าดตื่นตาตื่นใจมาก เปิดโลกมากนะฮะ
ลงไปมาอีกอย่าง
ไปเลาะไก่เลาะเมื่อย
มันแหลมไปที่นะ
ชุดแนวตรุษจีนก็มี
ของน้องกับแถว
อันนี้ก็น่าจะเป็นหมาตัวเมียเนาะ ตกแต่ง โอ้
จ้ะ
มีทุกสิ่งทุกอย่างให้คัดสรร
แล้วตอนที่เขามาแต่ละจ้ะ
จะเอาเสื้อ
หืม
จ้ะ
เอาเสื้อ
ครับตรงไปพุ่นกับลงโขงเด้อไปเที่ยวเลาะโขง
เอาเชือก
ลงไปคุณไหมบ้าง
แม่น
เอาเชือกสีเหลืองสิย่า
เอาอะไร
เอาสีเหลือง ให้เอาเสื้อสีเหลืองคนว่า
เชือกสีเหลือง
ลาลา
ไหนดูซิมีสีเหลืองไหม
อ่ามีสีเหลืองบ่ มีแต่สีส้ม
ไม่มีสีเหลืองอ่ะ
ถ้ามากับพี่เสือต้องทำใจ สีเหลือง
ไม่มีเลย
ก็ออกเหลืองๆส้มๆอันนี้เด้เนี่ยมันจะพ่นมันจะเส้นมัน
ไปอยู่บ่อนลงหันไปอันเส้นนั้น เอียงเกาะสะพานแม่น้ำโขงบ่มีทางกลับรถเด้
อันยังว่ามาเอามามาทุกเทือมันก็ไม่เป็นแบบนี้มาทุกเทือก็ไม่เป็นแบบนี้
มา มาทุกเทื่อ
ที่เดียวเราปักหมูไปทางอื่น
ปักบุกผิด
โอ้ น่ากินจัง
อันนี้เส้นเส้นเท่าเลยอันนี้นะ
อันร้านเก่านั่น
คนเรามัน จะสามารถคิดอะไรเพื่อสัตว์เลี้ยงได้ขนาดนี้เชียวเหรอเนาะ เออ สุดยอดมากคุณผู้ชม นี่นะฮะ อยู่ตรง วงเวียน ห้องห้อง คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ